ยินดีกับคุณตู่แล้วก็มาวินด้วยนะคะเราจะไปดูภาพวินาทีคลิปที่ มาวินคุกเข่าขอคุณตู่ปิยวดีแต่งงานผู้จัดของเราแต่งงานนะคะ
ผู้จัดของเรา
ขอโทษนะที่ทำให้รอนานนะ นี่ก็รีบสุดชีวิตแล้วที่รักที่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวนี้มันมีเพชรสองอันเห็นไหมเหมือนเราสองคนนะที่รักนะ อยู่กันมาขนาดนี้แล้วเนาะไปก็ทิ้งกันมาอยู่นะที่รักเนาะ แต่งงานกับวินไหม พูดให้ได้ยินหน่อยสิ พักไหนวะ
ค่ะเป็นน้ำตาแห่งความปิติจริงๆเลยนะคะค่ะก็ยินดีด้วยค่ะซึ่ง
อืม ตื้นตัน
เป็นการคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่คบหากันมายาวนานถึง10
ค่ะ
ปีนะคะมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะอยากทราบไหมคะว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันครั้งแรกที่ไหน
อยากทราบค่ะ
ค่ะที่นี่แหละค่ะที่ช่อง 3 นะคะในงานครอบครูค่ะซึ่งตอนนั้นคุณตู่เนี่ยกำลังหานักแสดงที่จะมาเล่นในละครเรื่องวนาลีแล้วก็ไปเห็นมาวินนี่แหละค่ะนั่งอยู่ในงานครอบครูก็เข้าไปคุยแล้วขอ
อืม
ช่องทางในการติดต่อหลังจากนั้นก็คุยกันเรื่อยมานะคะ แต่ว่ามาวินเองได้มาร่วมงานกับทางเว็บทีวีเรื่องแรกนี่เป็นนักแสดงรับเชิญเรื่องแววมยุรา
อ๋อนี่ไงเมื่อสักครู่ค่ะ
นะคะ ไม่ใช่วนารีนะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่อง เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนี่ยมาวินก็บอกว่าเตรียมการเรื่องนี้มาถึง1 ปีเต็มๆแล้วเริ่มจากการเตรียมแหวนซึ่งได้ออกแบบเองแล้วก็ใช้เวลาในการทำแหวนค่อนข้างนานนะคะส่วนแผนการแต่งงานทั้งคู่บอกว่าอยากจะจัดภายในปีนี้เพราะอะไรไปฟังค่ะ
อึ้งก่อนตอนแรกอึ้งเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเซอร์ไพรส์อะไรไม่เป็นเลยมารู้เบื้องหลังคือเพื่อนช่วยเยอะมากคือถ้าไม่มีเพื่อนอะงานไม่มีทางเกิดคือเขาเป็นคนโกหกไม่เป็นอะพอเราอยู่ด้วยกันเรารู้สึกความสุขของเรามันง่ายจังเลยอะไรเงี้ยแค่เจอกันเราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเยอะ
เขาสวยครับ
ดี
ถ้าชีวิตนี้จะหาคนที่มองไม่ต้องมองได้ทั้งชีวิตครับ
ก็อยากจะได้ปีนี้ค่ะ
อยากได้ปีนี้ครับเพราะว่า
เพราะว่าก็10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วฮะ10 ปีแล้วครับเพราะว่า
เพราะว่าก็ 10 ปีแล้ว
ผมอยากอุ้มเด็กมั่งแล้วครับความใฝ่ฝันเลยอยากมี
ก็เคยคิดไว้ค่ะว่าแบบอยากได้เป็นสวนๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันได้ที่ไหนค่ะยังค่ะเดี๋ยวไปดู
ผมให้เขาจัดการหมดทุกอย่างครับ
<laughs>
หน้าที่ผมเสร็จมันหน้าที่ผมจบแล้วครับที่เหลือเขาเป็นช้างเท้าหน้าตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วครับผมทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วยกให้แล้วครับ
ตำแหน่งเดิมไหมล่ะ
แม้กระทั่งงานแต่งผมตั้งใจว่าให้เขาถือดาบคนเดียวเลยครับ ไม่ต้องมาแย่งใครโยนอยู่ล่างคุณถือไปเลยแล้วตัดไปเลยเต็มที่จะตัดท่าซามูไรไหนเอาไปเลยครับ
ค่ะนี่เสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณตู่ชอบมาวินเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วก็
อ่า
มีความสุขอ่ะ
มีอารมณ์มีความสุขหัวเราะมีอารมณ์ขันนะคะ
มีอารมณ์ขัน เจอกันก็มีความสุขแล้วมีความสุข่ได้ง่ายๆนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดี
ใช่ครับผม